สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูแจ่วปลาร้าหมูทอด เมนูนี้เจ๊อยากนำเสนอมาก เพราะมันอร่อยจริงๆแหละค่ะ แล้วยิ่งเจ๊เนี่ยชอบทานอาหารอีสานอยู่แล้วปลาร้าต่อนๆนี้คือหนึ่งในใจเจ๊เลยล่ะค่ะ หมูทอดร้อนๆจิ้มทานคู่กันแล้วก็ยิ่งดี ไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วมาลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลย ตั้งกระทะตามด้วยพริกแดง หอมแดง กระเทียม เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วคั่วให้ส่วนผสมส่งกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วปิดฝานึ่งให้ส่วนผสมทั้งหมดนิ่มค่ะ จากนั้นก็เปิดฝาออกแล้วคั่วอีกสักหน่อยให้ส่วนผสมเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ก็นำออกไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปมาขั้นตอนการหมักหมูกันค่ะ นำเนื้อหมูใส่ลงภาชนะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา พริกไทยป่น แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เนื้อหมูที่เจเลือกใช้เนี่ยเป็นส่วนสันคอหมูนะ เมื่อคลุกเคล้ากันดีแล้วก็นำไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะพร้อมน้ำมัน ใช้ไฟกลาง เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่เนื้อหมูที่เราหมักไว้ลงไปทอดค่ะ ทอดให้หมูสุกและเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ค่อยๆคนไม่ให้หมูติดก้นกระทะนะ เมื่อหมูสุกก็นำขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ต่อไปมาขั้นตอนการทำแจ่วปลาร้ากันค่ะ นำส่วนผสมที่เราได้ทำการคั่วไว้ใส่ลงในครก จากนั้นก็โขลกให้ส่วนผสมพอแหลก แล้วใส่ปลาร้าลงไปค่ะ เจ๊ล่ะชอบกลิ่นปลาร้ามาก ปรุงต่อด้วยน้ำมะขามเปียก และผงนัวนี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นของคู่กัน ไปค่ะ โขกโขกยัวยัวให้มันเข้ากันค่ะ เอาให้เข้ากันอย่าโขกแรงนะทุกคน เพราะเดี๋ยวถ้าโขกแรงเนี่ย เดี๋ยวตอนปลาร้าจะแหลกได้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปมานึ่งข้าวเหนียวไว้ทานคู่แจ่วกันค่ะ เริ่มที่ซาวล้างข้าวให้สะอาดแล้วใส่ข้าวเหนียวลงในหวดนึ่งข้าว เกลี่ยให้หน้าเท่ากัน แล้วปิดด้วยฝาหม้อค่ะ นึ่งสัก 20-30 นาที เปิดฝาแล้วกลับข้าวสักหน่อยค่ะ ใช้ไม้พายกลับข้าวให้แผ่ออกและสุกทั่วกันค่ะ ปิดฝาแล้วนึ่งต่ออีกสักหน่อย เมื่อข้าวสุกก็นำใส่ถาดแล้วใช้ไม้แผ่ให้ความร้อนกระจายตัวค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยอาจจะร้อนกันสักหน่อยระวังกันด้วยนะทุกคน เสร็จแล้วก็นำข้าวเหนียวใส่ลงกระติบแล้วจัดเสิร์ฟคู่กันได้เลยค่ะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ